คุณได้ยินผมไหมคุณโอเคหรือเปล่า โอเคไหม คุณหน้ามืดอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวผมไปหายาดมมาให้นะ
ฉันโอเคแล้วค่ะ
คุณหน้ามืดบ่อยขนาดนี้ ลองไปหาหมอดูไหม เผื่อมีปัญหาสุขภาพอ่ะ ผมไม่ได้แช่งนะ ผมเป็นห่วง
ฉันไม่ได้หน้ามืด
แล้วคุณบาดเจ็บอะไรตรงไหนบ้างหรือเปล่า
ห่วงตัวเองก่อนดีไหมคะ ถ้าไม่รีบทำแผลเดี๋ยวก็เป็นแผลเป็นหรอก
ผมไม่ซีเรียสหรอกเรื่องแผลเป็นน่ะ ดีซะอีก จะได้ทำให้เราจำเรื่องเก่าๆได้ นี่คุณดูอย่างมือผมนะ นี่ ถ้าสังเกตดีๆอ่ะมือสองข้างผมไม่เท่ากัน คุณเห็นรอยเย็บนี่ปะเพราะจริงๆแล้วมือเนี้ย มันไม่ใช่มือผม ล้อเล่น คุณโอเคปะเนี่ย
ปกติแล้ว แผลเป็นมันทำให้นึกถึงตอนที่เราเจ็บ ฉันไม่เห็นว่ามันจะดีตรงไหนเลยนะ
คนเราก็แบบนี้แหละคุณ มันก็ต้องมีเจ็บบ้าง มีสุขบ้าง ปนๆกันไปสนุกดี
แล้วถ้าชีวิตเรามันมีแต่ความเจ็บปวดล่ะคะ
มันก็ต้องมีสักวัน หรือว่าสักนาทีหนึ่ง ที่คุณได้กินของอร่อย ที่คุณได้นอนหลับสนิท หรือตอนที่คุณรักษาเด็กสักคนหนึ่งสำเร็จ ผมว่าเท่านั้นคุณก็น่าจะมีความสุขแล้วนะ
จิตสะกดแค้นดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน31 และแอป oneD
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย